ประวัติยายแหลม ฟ้าสะอื้น หรือว่าแหลมทองการแพทย์ แหลมทองประเทศไทย เป็นศิลปินตลกอาวุโสของวงการหมอลำ เกิดปี พ.ศ. 2492 อำเภอหนองบัวลำภู จังหวัดอุดรธานีตอนนั้น ปัจจุบันอยู่ที่อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู แรงบันดาลใจเข้าสู่วงการคือเห่อหมอลำ คณะปฐมบันเทิงศิลป์ กับคณะสงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์ในยุคนั้นมักหลายหลาย มักหลายจนร่วมกับหมู่ตั้งวงหมอลำอยู่แถวๆหมู่บ้าน ชื่อคณะว่า ส.สำเนียงทองบันเทิงศิลป์ ตอนนั้นอายุ 24-25 ปี หัดลำเอาเองจากการฟังวิทยุ เคยตั้งวงเป็นของตัวเอง คณะ สล.ยุคพัฒนา มีสมาชิกในวงประมาณ 20 กว่าคน หางเครื่องหกเจ็ดคน ค่าจ้าง 600 บาท วงฮ้างเนื่องจากว่าหมู่ที่เล่นนำกันไปเอาเมียและก็ออกไป ส่วนพ่อพญาได้กับนางเอกเลยเลิกไป หลังจากนั้นตัวเองก็เลยไปสมัครอยู่วงเสียงอีสาน แต่ว่าเพิ่นเต็มก่อน ปี 2520 ข้อยได้มาประจำอยู่วงเสียงอีสาน รับบทเป็นพระเอกในนามโดมแดนอุดร และก็อยู่ในช่วงของพ่อใหญ่ยง หลงทีปเป็นรุ่นพี่ แสดงเป็นพระเอกคือกันสลับกันไปมา เป็นพระเอกอยู่ประมาณ 5-6 ปี ค่อยเปลี่ยนบทมาเล่นเป็นตลก อยู่วงเสียงอีสานมาประมาณ 39 ปี พอปี 2561 จึงย้ายไปอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนถึง ณ ปัจจุบัน